กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามคอมเมนต์ท่านนี้เลยนะครับ ให้แนะนำตำแหน่งกองหน้า เอส ที ในงบ สี่ร้อย เอ็ม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างน่าใช้แล้วก็คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็น แพ็คต่างๆนะครับพาร์ทต่างๆ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือแจ้งไลน์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำตำแหน่งกองหน้า เอส ที นะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตอัปเดตทีมกันสักครู่กันแล้วกันนะครับ ทีมของเรานะตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ได้ทำการซื้อโฟลเลอร์นะครับนะซื้อมาในราคาเม็ดแดงนะครับ แล้วก็ตีบวกเป็นเม็ดส้มนะครับ ตอนนี้ก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ full team เม็ดส้มแล้วนะครับนะ ทุกตัวคือเม็ดส้มหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาย่าตูเล่นะครับ หรือจะเป็นคาสติลนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการซื้อเอริกคันโตนาเม็ดส้มมาเล่นนะครับ ตัวนั้นก็เล่นเข้ามือเหมือนกันนะครับ ตึงเหมือนกันโหดเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะลองแบบว่าขยับ โอ วี อาร์ นะครับ ก็เลยได้ทำการขายไปแล้วก็ไปซื้อโฟลเลอร์มาลองใช้ดู ก็เข้ามือเหมือนกันนะครับผมนะเล่นดีมากนะครับ ใครที่มีงบเยอะๆนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับโฟลเลอร์นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะงบเยอะๆเลยนะครับผมนะผมแนะนำกำลังจะพยายามดัน โอ วี อาร์ อยู่นะครับ อยากให้ขึ้นไปสัก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมนะ ไม่งั้นก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด น่าจะมี นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม สัก สองสาม ตัวนะครับนะที่ เม็ดส้มนะครับนะน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตำแหน่งกองหน้า เอส ที ในงบ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกนะครับผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่งบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ในงบนะครับเม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ราคาก็เกิน สองร้อย เอ็ม ไปนิดๆนะครับผมไปตั้งซื้อได้นะครับ ตัวนี้เล่นดีมาก Head to Head เล่นดีจริงๆนะครับผมอยากจะแนะนำ ฝีเท้าหนึ่งร้อยสาม การยิงหนึ่งร้อยนะครับการส่งบอลเจ็ดสิบเจ็ด การเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ด สภาพร่างกายแปดสิบเอ็ด เท้าห้าสิบสี่นะครับ ค่าพลังงานนะครับสี่ดาวครึ่งท่าสกิลสี่ดาวเท่านั้นนะครับคุณสมบัติยิงบอลโค้งเลี้ยงเร็ว work rate สูงกลางท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับ ตอเรสนะครับอัพสกิลเป็นความคล่องแคล่วนะครับผม ฟานวัตเทนนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ในงบก็จะอยู่ที่ไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะครับ ตั้งซื้อได้นะครับ เม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ฝีเท้า เก้าสิบเจ็ด นะครับ การยิง หนึ่งร้อยสี่ นะครับ การส่งบอล เจ็ดสิบเก้า การเลี้ยงบอล เก้าสิบหก สภาพร่างกาย แปดสิบหก เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ ค่าพลังงานนะครับ ให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาว คุณสมบัติครับ ยิงเป็นโค้งเหนือชั้น เล่นเพื่อทีม work rate เป็นกลางต่ำ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ ฟานบัตเทน อัพได้ทั้งสองอย่าง การยิงแล้วก็ความคล่องแคล่วนะครับนะ การยิงแล้วก็ความคล่องแคล่ว เลาตาโรมาร์ติเนสนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ในงบก็ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม น่าจะตั้งซื้อได้อยู่นะครับนะ ฝีเท้า เก้าสิบสี่ นะครับ การยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง การส่งบอล เจ็ดสิบแปด การเลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า สภาพร่างกาย เก้าสิบเจ็ด นะครับ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับผม ค่าพลังงานนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สี่ ดาว คุณสมบัติครับ เหนือชั้น ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลาง ท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับผม สำหรับเรื่องการอัพ skill นะครับสำหรับเลาตาโร่ก็อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การยิงนะครับ แฮร์รี่เคนนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ในงบก็ ราคาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เม็ดส้ม บอกเลยว่าตัวนี้เล่นดีมากนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบสอง นะครับ การยิง หนึ่งร้อยสี่ การส่งบอล เก้าสิบ การเลี้ยงบอล เก้าสิบห้า สภาพร่างกาย เก้าสิบเอ็ด เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ ค่าพลังงานนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สี่ ดาว คุณสมบัติครับ ส่งลูกไกล ยิงประตูจากที่ไกลครับ playmaker ยิงไซก้อย work rate สูงสูง ท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับ แฮร์รี่เคนนะครับ อัพได้ทั้งสองอย่าง สายฟ้าแล้วก็การยิงนะครับ คาวารัสเคเลียนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ในงบก็จะ ประมาณสัก สามร้อย เอ็ม ได้นะครับนะ รอราคาลงอ่ะน่าจะได้อยู่นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ การยิง เก้าสิบเจ็ด การส่งบอล แปดสิบเก้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง สภาพร่างกาย เก้าสิบสาม เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ ค่าพลังงานนะครับ ให้มา สี่ ดาวเท่านั้นครับ ถ้า skill ห้า ดาวเต็ม คุณสมบัติครับ ยิงเป็นโค้งเหนือชั้น ยิงไซก้อย work rate สูงกลาง ท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับคาวารัสเคเลียนะครับ แนะนำให้อัพเป็นสายฟ้านะครับผม โยนครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ในงบก็ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ก็สามารถมาซื้อเม็ดแดงได้นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ตัวนี้เล่นง่ายเล่นดีเล่นคล่องพลิ้วนะครับผม ฝีเท้า หนึ่งร้อย การยิง หนึ่งร้อย นะครับ การส่งบอล เก้าสิบหก การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสาม สภาพร่างกาย เจ็ดสิบสอง เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ ค่าพลังงาน สี่ ดาวครึ่งครับ ท่าสกิล ห้า ดาวเต็ม คุณสมบัติครับ เหนือชั้น Playmaker ยิงไซก้อย work rate สูงต่ำ ท่าสกิลเป็นเปลี่ยนเลนนะครับ สำหรับโยนครับนะครับ ข้อดีก็คือยืนได้หลายตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ เอ็ม แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม ถ้าเล่น Manager นะครับ คุณจะเห็นเขาไปยืนอยู่ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู บ่อยมากนะครับนะ สำหรับโยนครับนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเล่น ผมแนะนำให้อัพเป็นสายฟ้าก็แล้วกันนะครับผมนะ ความคล่องแคล่วนะครับ แต่ของผมอ่ะผมจะอัพเป็นส่งบอลนะครับนะ ผมเล่นได้นะครับนะ ผมเล่นได้นะครับ อันนี้ผมเล่นได้ เฮดเวย์ ผมเล่นได้นะครับ ผมก็เลยอัพเป็น การส่งบอลนะครับ เพราะว่ามันจะสอดคล้องกับกองหน้าตัวเป้านะครับนะ ก็คือให้เขาคุมตำแหน่งครับ ผมไม่อยากให้เขาไปยืน แอล ดับเบิลยู เยอะเกินไปนะครับ หรือจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เยอะเกินไปนะ เพราะว่ามันชอบ ออกไปทางนั้นนะครับ จริงๆสำหรับโยนครับนะครับ หลายคนนะครับเอามายืนตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ จริงๆมันยืนได้หมดนะครับผมนะ มันเล่นได้แหละนะครับ แต่มันอยู่ที่ความชื่นชอบนะครับผมนะ แต่ผมอยากให้เขาตรงตำแหน่งซะมากกว่า เดียโกโชต้านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยนะครับ ในงบก็ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ คุณสามารถซื้อเม็ดส้มได้นะครับ ราคาก็ประมาณสัก สามร้อยยี่สิบ เอ็ม อะมาตั้งซื้อได้นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่ง การยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง การส่งบอล แปดสิบสาม การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง สภาพร่างกาย เก้าสิบสี่ เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ ค่าพลังงานนะครับ สี่ดาวครึ่ง ท่าสกิล สี่ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ โหม่งลูกทรงพลัง work rate สูงสูง ท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับ เดียโกโชต้านะครับ ผมแนะนำให้อัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับผม ลาอูนนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย นะครับผม ก็ราคาไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะครับ เม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสอง การยิง หนึ่งร้อยสอง ครับ การส่งบอล แปดสิบห้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสาม สภาพร่างกาย แปดสิบสาม เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ดาวครึ่ง ท่าสกิล สี่ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ ยิงปั่นโค้งเหนือชั้น work rate เป็นสูงกลาง ท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับผม สำหรับ ลาอูนนะครับ อัพได้ทั้งสองอย่าง สายฟ้าแล้วก็การยิง เลาตาโรมาร์ติเนสนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ในงบก็ ต่ำสุด สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม น่าจะตั้งซื้อได้อยู่นะครับผม ไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะครับ ประมาณนั้น ฝีเท้า เก้าสิบเจ็ด นะครับ การยิง หนึ่งร้อยสาม การส่งบอล แปดสิบ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง สภาพร่างกาย เก้าสิบเก้า เท้า ห้าสิบสี่ ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ดาวครึ่ง ท่าสกิลนะครับ อยู่ที่ สี่ ดาว คุณสมบัตินะครับ เหนือชั้นยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลาง ท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับ ลาโตโร่ก็อัพได้ทั้งสองอย่างนะครับ สายฟ้าแล้วก็การยิง ตัวสุดท้ายนะครับ เอริกคันโตนาผมอยากจะแนะนำถ้าใครมีงบ สี่ร้อย เอ็ม จริงๆนะครับ คุณเก็บเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบห้า เอ็ม คุณมาตั้งซื้อได้เลยนะครับ เม็ดแดง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าเล่นนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบแปด การยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง การส่งบอล เก้าสิบหก การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยหนึ่ง เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ดาวครึ่ง ค่า skill ห้า ดาวเต็มนะครับ คุณสมบัติครับ เหนือชั้นยิงประตูได้ไกลครับ playmaker โหม่งลูกทรงพลังยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลาง ท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ โอ วี อาร์ อยากได้ค่าพลัง อยากได้ ความแข็งแกร่งหรือว่าสภาพร่างกายอะไรเงี้ย อีริคคันโตนานะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คุณเก็บอีกแค่ ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบ สี่ร้อย เอ็ม จริงๆนะครับผม และนี่ก็เป็นตำแหน่งกองหน้านะครับ ในงบ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ก็จะมีตั้งแต่งบ สองร้อย เอ็ม ต้นๆนะครับ จนถึงงบ เอ่อ สี่ร้อย เอ็ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เกินก็จะเป็นอีริคคันโตนานะครับผมนะ สามารถมาจัดได้นะครับผม บอกเลยว่าทุกตัวโหดทั้งนั้นเลยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมร้าน Cookie Land Shop นะครับนะ รับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือแอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝากกันไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ